Morning ค่ะทุกคน เช้านี้หกเวลาสามสิบเอ็ดนาทีนะคะ บรรยากาศดีมากๆ โอ้ย ความชื้นของอากาศนะ แป๊บเดียวกล้องเปลี่ยนสีเลย สักครู่นะคะ ข้างในห้องอากาศ อาจจะเย็นจัดนะคะ เพราะว่าเปิดแอร์ ออกมาข้างนอกปรับไม่ทัน ที่นี่นะคะ นามาคาภูเก็ต สวยไม่ผิดหวังจริงเลยค่ะ พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นทางฝั่งโน้นนะ สวยงามมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปเตรียมตัวทานข้าวเช้ากันดีกว่า เบรคฟาสต์เนาะ
วันนี้นะจ๊ะ เราจะไปทานข้าวเช้ากันนะ เบรคฟาสต์เหมือนเดิมนะ แล้ววันนี้เราจะไปต่อที่ไหนกัน เดี๋ยวมาดูกันนะ ตอนนี้ไปกินข้าวเช้าก่อน วันนี้รอบเกาะนะคะ รอบเกาะก่อน ถ้าฝนไม่ตกนะคะ ถ้าฝนไม่ตกมีแผนเยอะแยะมากมาย แต่ถ้าฝนตกเราต้องค่อยมาว่ากันอีกทีนะจ๊ะที่รักจ๋า
สวัสดีค่ะ มาทานอาหารเช้ากันนะคะ มาดูเบรคฟาสต์เช้านี้มีอะไรบ้างนะ
อะไรบ้างเอ่ย ขนมจีบซาลาเปาก็มีนะ ซุปมิโซะ นี่น่าจะเป็นแกงไตปลาเหรอคะ แกงอะไรคะ อ๋อ มัสมั่นเต้าหู้นะคะ กับแกงกะหรี่มันกับโรตีค่ะ ไม่ใช่ไตปลานะคะ เอาใจแขกชาวต่างชาตินะ มีปลาเชียงชังทอดกรอบนะ ไก่เชียงนะคะ แสดงว่าคาดหวังจากหมูไม่ได้เลยค่ะ แต่กับข้าวจะหมดแล้วนะ ข้าวต้มขาว
โอเค กินก่อนดีกว่า
นี่กี่โมงคะเนี่ย
จะสิบแล้วค่ะเขาปิดแค่สิบ
อ๋อ เขาปิดแค่สิบเขาก็เลยไม่เติม
โอเค โอเคไปช้าๆเผื่ออก
สายค่ะ สายค่ะ สายเราสาย
โอเค
โอเค อย่างที่เราคิดได้ มีแน่นอนแล้ว โอเคค่ะ ข้าวเปล่า อันนี้ข้าวหมกไก่นะจ๊ะ ถูกใจกนกพันธ์ไหมคะ
ขนมพันจะกินข้าวต้มค่ะ
เอ๊ะ พาสต้าผัดขี้เมาก็น่ากิน
โอเคแกะไป
โอเคค่ะ
เช้าเยอะอยู่นะ
อาหารเช้าเยอะมาก ผลไม้นะ สลัด ตรงนี้เป็นฟรุตสลัดนะคะในตู้นะ ตรงนี้ก็เป็นพวกแยม
ไหนถ้วย
ขนมปังเบเกอรี่ ข้างล่างค่ะ ข้างล่าง ถือว่าโอเคมากเลยค่ะ ถือว่าอาหารเยอะแต่เราลงมาช้าเองนะคะ หลังจากที่ทานอาหารเช้าจากโรงแรมนะคะ ก็ขับรถ วนรอบเกาะนะคะ เกาะภูเก็ตนะคะ ป่าตองเอ่ยอะไรเอ่ยวนจนครบ พร้อมด้วยฝนโปรยปลายนะ จะลงเดินชายหาดก็น่าจะเปียก จะเลยเปลี่ยนแผนนะคะ กลางวันเดินในห้างก่อนเนาะ ตอนเย็นเราค่อยท่องราตรีภูเก็ต สำหรับซอยบางลาอันโด่งดังเนาะ คนที่เที่ยวภูเก็ตบ่อยๆคงรู้ดีเนาะ ย่านสถานบันเทิง เวลากลางวันถ้าเกิดว่าฝนโปรยปลายเดินชายหาดไม่ได้ ชมธรรมชาติไม่ได้ก็ขับรถวนดูธรรมชาติไปเรื่อยๆนะ หรือไม่ก็ต้องมาเดินห้างก่อนนะคะ
มันออกไปหน้าห้างอ่ะแบบเอง
พอฝนตกปุ๊บก็ เดินห้างก่อนแล้วกันเนาะ เดินห้างก่อน ยังมีเวลาอยู่อีกหลายวัน พรุ่งนี้อาจจะหากิจกรรมไป จังเกิลเนาะ สำหรับ ไปห้องน้ำจ้ะ <laughs> ไปห้องน้ำ เข้าห้างแล้วต้องเข้าห้องน้ำตามระเบียบ ส่วนสำหรับกิจกรรมต่อไปเนาะ วันหลังๆ ยอมรับว่าในโรงแรมก็บรรยากาศดี อะไรดี มีกิจกรรมหลายอย่างให้ทำ เราค่อยสิงสถิตอยู่ที่ในโรงแรมสักวันเนาะ วันนี้เดินห้างกันก่อนค่ะ โอเคนะคะ
เมโลเลย โรมิโนเทโล
ก่อนจะเดิน วน ห้างนะคะ เดิน ฆ่าเวลาไป เราก็ มาหาความตื่นตัวกันนิดนึงนะคะ เข้าทางนี้ได้นะ
ต้องทางนี้เหรอ
โอเค เมื่อคืนก็นอนเร็วเนาะ เมื่อคืนนอนสามทุ่มครึ่ง ตื่นหกโมงครึ่ง แต่ก็ยังง่วงนะคะ ถ้าหาความตื่นเต้นไม่ได้ก็ต้องหาความตื่นตัวก่อนเนาะ นั่งฆ่าเวลาสักแป๊บ กลางคืนจะได้ท่องราตรีถ้าฝนไม่ตก ไปค่ะ สั่งกาแฟกันก่อน ห้องราตรีวันต่อไปก็ไป jungle ผจญภัยนิดหน่อย
เอาไหม
หรืออาจจะไปดูโชว์
แบล็คพิงคาปูชิโน่ไหม
คาร์นิวัล หรือ อะไรก็แล้วแต่ แผนแบบไม่แน่นอนตื่นเต้นกว่า ไม่ไม่ชอบตามแผนเลย เอาแผนสบายสบาย แผนสดคิดสด แล้ววันก่อนเช็คเอาท์ออกเราก็ เสพบรรยากาศในโรงแรมก็โอเคเนาะ โรงแรมเรามีครบทุกกิจกรรมนะคะ ฟิตเนสสระว่ายน้ำ สปา หรือจะเป็นเครื่องเล่นต่างๆ หรือจะนอนมองทะเลก็ชิลๆ ไว้ว่ากันเป็นแผนต่อไปจ้ะ ได้มาแล้วนะคะ มาเพิ่มพลังกัน ความง่วงๆของเราเมนูตัวเองอะไรอ่ะ
มัทฉะเอสเปรสโซ่ฟิวชั่น
มัทฉะเอส เพรสโซ่ฟิวชั่น ส่วนอันนี้คาปูร้อนธรรมดา อันนี้วอฟเฟิลมัสตาร์ดเนาะ เพิ่มพลังแล้วเดี๋ยวไปต่อไปเดิน นะคะ สาวๆ ก็เดินห้างเป็นเรื่อง ปกติเนาะ ใครเที่ยวภูเก็ตแนวไหนก็แล้วแต่ไลฟ์สไตล์ แต่สำหรับเราเอาทุกสไตล์ค่ะ บางทีก็เอาสะดวก บางทีก็เอาสบาย บางทีก็เอาผจญภัย บางทีก็เอา แบบ แบบที่คนอื่นเขาไม่ทำกันอะ <laughs> คอยติดตามตอนต่อไปนะคะว่าอะไรนะคะที่ชาวบ้านเขาไม่ค่อยทำแต่เราทำนะคะ กินกันค่ะ หลังจากดื่มกาแฟกันเสร็จนะคะ อ่า เพิ่มพลังกันเสร็จ ผู้หญิงเราเราจะมีอะไรมากมายคะ นอกจากเดินห้างนะคะ ดูของซื้อของ เข้าห้องน้ำ เดินดูไปเรื่อยนะคะ วนๆเวียนๆอยู่แถวนั้น แล้วยังไงต่อ เข้าห้องน้ำ หรือไม่ก็หิวอีกรอบค่ะ ปกติมา อ้าว ยังออกยังไม่ออกมาเลย เดินเล่นฟอเรสต้านะคะ มาที่ช็อปอยู่นะเรา บังเอิญเจอการถ่ายทำ เห็นน้องปันปันด้วยนะ น่ารักมาก เดินไปอีกหน่อยนะ ไปค่ะไป ไปค่ะ เราก็เราก็เดินไปเรื่อยๆนะคะ ก็สวยนะ หายไปไหนแล้วล่ะ
ทำอยู่ข้างใน
ไม่เป็นไรนะคะ เกรงใจเขา <laughs> จะยืนปักหลักขายก็เกรงใจเขา เกรงใจการทำงานของเขา ให้เขาทำงานให้สะดวกนะคะ เราเดินต่อไปเรื่อยๆค่ะ เดินไปเดินมานะคะกะว่าจะเดินแป๊บเดียวค่ะ เดินไปเดินมาเพลินมากเลย เพลินเพลินตอนนี้ก็หิวอีกแล้ว
อืม
หาอะไรกินที่ฟู้ดคอร์ทกันค่ะ อันนี้ข้าวรวมหมูเห็ดเป็ดไก่เป็นไงบ้าง
อร่อยมาก
อร่อยใช่ไหมคะ มาดูที่จานนี้นะคะ จานนี้สั่งข้าวขาหมูนิ่มๆนะคะ จานละแปดสิบบาท เห็นแต่มันหมูจ้า ทางลงไปป่าตองนะคะ แสงสวยมาก ฝนไม่ตก ตอนนี้เวลาหกโมงสี่นาทีนะคะ หกโมงเย็นนะ คนขับบอกแสงสวย คนถ่ายร้อนหน้าผากมากค่ะ เธอทั้งนั้นที่ทำ น่ากลัวดี เส้นทางที่เราได้ถ่ายตอนขามาแล้วนะคะ เส้นทางเดียวกัน แค่เปลี่ยนเวลาถ่ายเป็นเวลาเย็นตอนพระอาทิตย์ตกนะคะ อุ้ยเบาๆ แง่แง่แง่
ติดแล้วจ้ะ
หลังจากเดินห้างกันแล้วนะคะ ก็ผิดแผนหมดนะคะ จากที่ว่าจะไปท่องราตรีนู่นนี่นั่น รู้ตัวทันทีเลยค่ะว่าแก่นะคะ เหนื่อยอ่ะ เราอยากมาเที่ยวแบบ สบายอ่ะ อยากเที่ยวแบบ เออ เสพบรรยากาศ แล้วก็เสพ ความสุขสบายของที่พักเวอร์ไหม ไม่เวอร์หรอก ไปแบบซอยบางลาก็ไปดูอะไรอะ ไปดูเขาแบบว่าลูดเสาอะไรอย่างเงี้ย เออ ดูโชว์พิเศษ อะไรอย่างงี้ มัน มันเบื่อแล้วเนาะ เราก็ไม่ใช่สาวๆ มันไม่ตื่นเต้นแล้วอะค่ะ มันไม่ตื่นเต้น มันไม่มีอะไรที่แบบว่า เออ ทำให้เรารู้สึกว่า เออ มันผ่อนคลายจริงๆเนาะ หรือถ้าเป็นแต่ก่อนก็อาจจะแบบ ไปนั่ง ฟังดนตรีสดอะไรอย่างเงี้ย นั่งกินเบียร์เบาๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่ณตอนนี้นะคะ ยอมรับว่าแก่ นะตอนนี้นะคะ คิดว่าการที่เรามาเที่ยวตามกำลังที่เราไหว กำลังวังชา <laughs> เอาตรงๆเลยเนาะ กำลังวังชา ตามอายุนะคะ มันจะมีความสุขกว่าเราเที่ยวแบบ เราเที่ยวแบบชิลไง ชิลจริงๆอะ ไม่เที่ยวแบบว่ารวบอะ ไม่เที่ยวแบบเหมือนแบบว่า กลัวไม่คุ้มอะ บางคนแบบเหมือนเวลาที่เราไปทัวร์ใช่ไหม เราไปกับรถทัวร์แบบเหมือนแม่ๆเราไป อะไรอะกับข้าราชการบำนาญอะไรอย่างเงี้ย โอ้โห รายการมาเต็มเหยียดนะคะ วันนี้มีไปนู่นไปนี่ไปนั่น วันละเป็นสิบรายการ ถามจริง ชะโงกทัวร์ใช่ไหม วันหนึ่งอะสิบรายการน่ะ ทั่วถึงอะไรบ้างอะ เข้าห้องน้ำซะแล้วเท่าไหร่อะ คนแก่ทั้งนั้นน่ะ แล้วพอไปถึงห้องพักนะ อาบน้ำเสร็จไม่ได้อะไรเลย นอน ทำจริงๆ ทำแต้มกันเพื่ออะไรอะ แล้วไม่ใช่ไม่เคยไปกันนะ ไปกันคนละไม่รู้กี่รอบ แต่ก็ยังไปกันอีก ไปที่เดิมๆ ไปแบบว่าเออ ไปทำไมให้เหนื่อยอ่ะ เหนื่อยจะตายเที่ยวแบบนั้นอ่ะ จะทำแต้มไปเพื่ออะไรอ่ะ เออ ถ้าเกิดว่าเราไม่เคยไปก็ว่าไปจะไปให้ครบทุกที่ทุกที่ อันนี้ไปก็ไปครบทุกที่นะคะ ก็ยังจะไปที่เดิมๆ ทำไมเราไม่เที่ยวแบบว่าเออแบบ นึกออกไหมอะ ใครเป็นแบบเรามั่งอะ แบบว่าเออไม่ต้อง ไม่ต้องเก็บให้หมดทุกที่ ไม่ต้องเก็บแต้มอะ เราไปแบบว่าอยากไปตรงไหนก็ไป เหนื่อยก็พัก อะไรอย่างเงี้ย ที่เดิมก็ไปได้ โอเคไปได้ แต่ว่า ไปแบบไม่เหนื่อยอะ ไปที่แบบว่าที่สบายใจที่เราจะไปอะ แต่อย่าพูดว่าไปที่ชอบที่ชอบนะ เออ เอาแบบว่า <laughs> เอาธรรมดาธรรมดาก็พอนะคะ เออ เอาแบบสบายๆ ที่พักก็อุตส่าห์แบบว่าเช็คอินมาที่ดีๆ เลือกมาดีๆ search มาดีๆ จะไปเที่ยวไปเมาหัวลาน้ำกลับมาเพื่อนอนไม่รู้เรื่องก็ไม่ใช่ไหม เราเช่าที่สวยๆมาเราก็เออกลับมาให้แบบ หัวค่ำสักนิดนึง เพื่อมาเสพบรรยากาศในห้องอีกเนาะ เพื่อมาแบบเออมาสวีทหวานกันบ้างอะไรบ้าง จะได้ไม่เสียดายห้องอ่ะ ไม่เสียดายค่าห้องอ่ะ ตื่นเช้ามาไหนจะบรรยากาศอะไรอีก ไปเมาให้แห้งตื่นเช้าก็ไม่ไหวถูกปะ ไม่ได้เห็นบรรยากาศสวยๆ เออ พอจะเข้าใจใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นบอกแล้วแผนไม่มีอีกแล้ว แต่จะเป็นอย่างเงี้ย สไตล์เราอะ สไตล์ GoGoGo with Tangkwa สไตล์เรียลลิตี้ เรียลลิตี้จริงๆ ไม่ plan จริงๆ แล้วก็ไม่มีอะไรที่แบบว่าเออจะต้องมานั่ง คาดหวังว่าจะไปนี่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 จะมี playlist ว่าที่ไหนบ้าง ในเกาะภูเก็ต เที่ยวที่ไหนบ้างเกาะภูเก็ตอะไรเงี้ยไม่มีอะไรอย่างเงี้ยเราจะเป็นลักษณะที่แบบว่าเหมือนแบบ เฮ้ยไปไหนไปกันเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเออเหมือนแบบว่าเออใครดูเราแล้วเหมือนแบบว่านั่งอยู่กับเราในรถคันเดียวกับเราเอออยากไปไหนก็ไปเออใครอยากไปไหนเออใครเหนื่อยใครหิวใครเข้าห้องน้ำใครอะไรอะไรอย่างนี้มากกว่าจะไม่แบบว่าต้องไปตาม list ที่ที่แบบว่าเออเช็คเอาไว้จดเอาไว้ว่าที่เด็ดของเกาะมีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย มันเหนื่อยเนาะมากับเราแบบสบายๆคิดซะว่ามาแบบวัยเราหรือมาแบบ ไม่ไม่วางแผน มาแบบไม่คาดหวัง มาแบบ ไม่ต้องมาซีเรียสว่าเอ้ยวันนี้ยังไม่ได้ตามแผน เนาะเออ ดีกว่าปะ ดีกว่าปะ เนาะ ใครที่แบบว่าเออคิดว่าแบบว่าเออฉันจะดูเพื่อแบบว่าเออเป็น guideline ว่าเออเวลาฉันมาฉันจะทำอะไรบ้างก็ก็ไม่ว่านะคะก็ยังมีหลายหลายว หลายช่องที่เขาทำกันแบบนี้เนาะส่วนช่องนี้ก็ เหมือนแบบว่าได้ดูเราแบบ สบายๆได้ดูความเป็นเรานะคะความเป็นเรียลลิตี้นะคะโกะบ้างอะไรบ้างนะคะไม่เป๊ะบ้างอะไรอย่างเงี้ยใครที่ชอบความไม่เป๊ะใครที่ไม่ชอบความที่แบบว่าไม่ต้อง perfect มากช่องนี้ตอบโจทย์ได้ค่ะบางทีมันมีมักมีอะไรที่ไม่คาดฝันบ่อยๆต้องขออภัยด้วยนะคะ ส่วนวันนี้นะ เรา ก็เหนื่อยในแบบของเราเนาะเดินห้างมาทั้งวันเอออะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ได้ถ่ายทอด มาทั้งหมดหรอกนะเอออะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราก็ต้องเข้านอนกันก่อนนะคะไว้เจอกันพรุ่งนี้เนาะ บ๊ายบายค่ะ ก่อนจะเจอกัน อี พี สาม วันพรุ่งนี้นะคะวันนี้เราก็มาถึงที่พักแล้วนะ ตามที่บอกนะคะเหนื่อย มาพักผ่อนมาเสพบรรยากาศในห้อง นะคะมองไปเห็นทะเลไกลๆสวยไว้เจอกัน อี พี สี่ นะคะพรุ่งนี้นะ อี พี สี่ นะคะกด subscribe กดแชร์กดไลค์ด้วยนะจ๊ะ